สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันอยากจะพาทุกท่านมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับพิธีกรรมหนึ่งในพระพุทธศาสนา ที่หลายคนคงเคยได้ยินชื่อ บางคนอาจเคยเข้าร่วม หรือแม้แต่เคยทำให้กับตนเองและคนในครอบครัว นั่นก็คือ พิธีบังสุกุล ซึ่งมีทั้งบังสุกุลเป็น และบังสุกุลตาย หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมบางวัดถึงจัดให้มีพิธีนี้ บางคนบอกว่าเป็นการต่ออายุ ต่อดวงชะตา บางคนเชื่อว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์ปัดเป่าเคราะห์ร้าย แล้วแท้จริงแล้วพิธีนี้เกี่ยวข้องกับคำสอนของพระพุทธเจ้าจริงหรือไม่ และมีคุณค่าอย่างไร ดิฉันจะค่อยๆนำพาทุกท่าน เดินทางย้อนกลับไปสู่แก่นแท้ของพิธีกรรมนี้อย่างละเอียดค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าใจพิธีบังสุกุลในปัจจุบัน เราต้องย้อนกลับไปในสมัยพุทธกาล ณ ดินแดนชมพูทวีป เมื่อกว่า 2,500 ปีก่อนค่ะ ในสมัยนั้น พระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนาดำรงชีวิตด้วยความเรียบง่าย และมักน้อยตามหลักคำสอนของพระพุทธองค์ หนึ่งในปัจจัยสี่ที่สำคัญคือ จีวร หรือผ้าครองของพระภิกษุ คำว่าบังสุกุลนั้นมาจากภาษาบาลีว่า ปังสุกุละ ซึ่งแปลตรงตัวว่า ผ้าเปื้อนฝุ่น หรือผ้าที่กองอยู่บนดิน แต่ในความหมายที่ใช้กันในหมู่สงฆ์จะหมายถึง ผ้าที่ไม่มีเจ้าของหวงแหน ถูกทอดทิ้งไว้ตามที่ต่างๆ เช่นกองขยะ ข้างถนน และที่สำคัญที่สุดคือ ผ้าห่อศพที่ถูกทิ้งไว้ในป่าช้า ท่านลองจินตนาการภาพตามนะคะ ในสมัยโบราณเมื่อมีคนตาย โดยเฉพาะคนยากจนหรือศพไร้ญาติ ร่างของเขาจะถูกนำไปทิ้งไว้ในป่าช้า ซึ่งเป็นสถานที่สุดท้ายของร่างกายมนุษย์ ร่างนั้นจะถูกห่อด้วยผ้าผืนหนึ่ง เมื่อเวลาผ่านไป ร่างกายก็เน่าเปื่อย สลายไปตามธรรมชาติ เหลือเพียงผ้าผืนนั้นที่เปรอะเปื้อนคละเคล้าไปด้วยดิน ฝุ่น และของปฏิกูลจากซากศพ พระภิกษุในสมัยพุทธกาลจะเดินธุดงค์ไปตามป่าช้า เพื่อพิจารณาซากศพ หรือที่เรียกว่าอสุภกรรมฐาน และจะเก็บผ้าเหล่านั้นขึ้นมา ท่านไม่ได้รังเกียจ แต่กลับมองเห็นคุณค่าในผ้าที่คนธรรมดาทิ้งแล้ว ท่านจะนำผ้าเหล่านั้นมาซักด้วยน้ำด่าง ขจัดคราบและกลิ่นไม่พึงประสงค์ออกไป ตากให้แห้ง แล้วนำมาตัดเย็บ ย้อมด้วยน้ำฝาดจากเปลือกไม้หรือแก่นไม้ จนกลายเป็นจีวรสีหม่นที่เราคุ้นตากันเรียกว่า ผ้าบังสุกุลจีวร การกระทำเช่นนี้ไม่ใช่เพียงเพราะความประหยัดหรือความสันโดษเท่านั้น แต่หัวใจสำคัญคือการเจริญมรณานุสติค่ะ ทุกครั้งที่พระภิกษุซักผ้า เย็บผ้า หรือครองผ้าบังสุกุลจีวรผืนนั้น ท่านจะระลึกอยู่เสมอว่า ผ้าผืนนี้เคยห่อหุ้มร่างกายที่ไร้วิญญาณมาก่อน ร่างกายของเรานี้ก็มีสภาพไม่ต่างกัน มีวันที่จะต้องแตกดับ เน่าเปื่อย และถูกทอดทิ้งเช่นเดียวกัน ชีวิตนี้ไม่เที่ยงแท้แน่นอน ความตายสามารถมาเยือนเราได้ทุกลมหายใจ ดังนั้น บังสุกุลในความหมายดั้งเดิมที่สุด คือเครื่องมือในการฝึกจิต เป็นอุบายทางปัญญาที่พระพุทธเจ้าทรงวางรากฐานไว้ เพื่อให้พระภิกษุไม่ประมาทในชีวิต เร่งทำความเพียรเพื่อความหลุดพ้น ไม่ยึดติดในร่างกายว่าสวยงามหรือเป็นของเราอย่างแท้จริง นี่คือจุดเริ่มต้นที่บริสุทธิ์และลึกซึ้งของคำว่าบังสุกุล ซึ่งเป็นการระลึกถึงความตาย เพื่อให้เกิดสติและปัญญา ไม่ใช่พิธีต่ออายุ หรือสะเดาะเคราะห์อย่างที่เราเข้าใจกันในยุคหลัง เมื่อกาลเวลาผ่านไป พระพุทธศาสนาได้เผยแพร่และผสมผสานเข้ากับวัฒนธรรมท้องถิ่น หลักปฏิบัติของพระสงฆ์จึงค่อยๆพัฒนามาเป็นพิธีกรรมสำหรับฆราวาส เพื่อให้คนทั่วไปได้เข้าถึงธรรมะได้ง่ายขึ้น จึงเกิดเป็นบังสุกุลตายขึ้น บังสุกุลตายคือพิธีที่เราพบเห็นได้บ่อยที่สุดในงานศพ เป็นการอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว โดยญาติจะเตรียมผ้าไตรจีวร หรือผ้าสบง วางไว้บนโลงศพ หรือเตรียมไว้เพื่อทอดถวายพระสงฆ์ พระสงฆ์จะจับที่ชายผ้าผืนนั้น แล้วสวดบทพิจารณาสังขาร ซึ่งเป็นบทสวดภาษาบาลีที่เราคุ้นหูกันดีว่า
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. บทสวดนี้มีความหมายว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ มีความเกิดขึ้นและเสื่อมไปเป็นธรรมดา ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป การเข้าไปสงบระงับสังขารเหล่านั้นเสียได้ ย่อมเป็นสุข คำถามสำคัญคือ การสวดเช่นนี้ทำให้ผู้ตายไปสวรรค์ได้จริงหรือ คำตอบตามหลักพระพุทธศาสนาคือ ไม่ใช่โดยตรงค่ะ ผู้ตายเมื่อสิ้นลมไป จิตของท่านจะเดินทางไปสู่ภพภูมิใหม่ ตามอำนาจของกรรมที่เคยทำไว้ในทันที ท่านไม่สามารถรับรู้ หรือได้ยินเสียงสวดมนต์ของพระสงฆ์ได้โดยตรง แล้วเราทำพิธีนี้ไปเพื่ออะไร คุณค่าที่แท้จริงของบังสกุลตายคือ การให้ธรรมทานแก่ผู้มีชีวิตค่ะ ร่างที่ไร้วิญญาณในโลงศพ เปรียบเสมือนครูใหญ่ที่สอนเรา โดยไม่ต้องเอ่ยคำพูดใดๆ เสียงสวดของพระสงฆ์ที่ดังก้องในงานศพ นั้นไม่ได้สวดให้คนตายฟัง แต่สวดเพื่อเตือนสติคนเป็นที่นั่งอยู่ ณ ที่นั้น ทั้งเจ้าภาพ ญาติมิตร และแขกที่มาร่วมงานให้ได้ฉุกคิดว่า สักวันหนึ่ง เราก็ต้องนอนอยู่ในลักษณะเดียวกันนี้ ชีวิตนี้สั้นนัก ทรัพย์สมบัติ ยศถาบรรดาศักดิ์ หรือแม้แต่ร่างกายที่เรารักและหวงแหน ก็ไม่สามารถนำติดตัวไปได้ ทุกคนล้วนหนีความตายไม่พ้น ดังนั้น การสวดบังสกุลตาย จึงเปรียบเหมือนเสียงระฆังแห่งสติ ที่ดังขึ้นในใจของคนเป็น เพื่อให้เราตระหนักถึงความจริงข้อนี้ และหันกลับมาถามตัวเองว่า เวลาที่เหลืออยู่ในชีวิต เราจะใช้มันไปกับอะไร เป็นการกระตุ้นให้เราเร่งทำความดี สร้างบุญกุศล ในขณะที่ยังมีโอกาสทำได้ ต่อมา สังคมไทยซึ่งมีความเชื่อดั้งเดิมที่หลากหลาย ทั้งความเชื่อเรื่องขวัญ เรื่องดวงชะตา โชคลาง และเรื่องไสยศาสตร์ ได้ผสมผสานความเชื่อเหล่านี้เข้ากับพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนา จึงเกิดเป็นสิ่งที่เรารู้จักกันในชื่อ บังสกุลเป็น พิธีนี้จะทำกับผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ โดยเฉพาะในกลุ่มคนที่ รู้สึกว่าตนเองดวงตก มีเคราะห์ร้าย ทำอะไรก็ติดขัด เจ็บป่วยเรื้อรัง รักษาไม่หาย มีอายุครบเบญจเพส หรืออยู่ในช่วงปีชงตามความเชื่อ ต้องการเริ่มต้นชีวิตใหม่ หลังจากผ่านพ้นเรื่องร้ายๆมา พิธีบากบั่นเป็นจะมีลักษณะเชิงสัญญาที่ชัดเจน ผู้เข้าร่วมพิธีจะนอนลง ประนมมือ แล้วมีผ้าขาว บางครั้งเป็นผ้าไตรจีวร คลุมตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า เสมือนว่าตนเองเป็นศพที่ไร้วิญญาณ จากนั้นพระสงฆ์จะสวดบทบังสกุลตายเช่นเดียวกับในงานศพ เมื่อสวดจบ พระสงฆ์จะค่อยๆดึงผ้าขาวออก ผู้เข้าร่วมพิธีก็จะลุกขึ้นนั่ง เปรียบเสมือนการเกิดใหม่ ความหมายเชิงสัญญาที่ซ่อนอยู่คือ การตาย คือการยอมรับว่าตัวตนเก่า ที่เต็มไปด้วยเคราะห์ร้าย ความเจ็บป่วย หรือดวงชะตาที่ไม่ดี ได้ตายจากไปพร้อมกับพิธีกรรม การเกิด คือการลุกขึ้นมาอีกครั้ง คือการได้เกิดใหม่เป็นคนใหม่ ที่มีชีวิตที่สะอาด สว่าง และสดใสกว่าเดิม เป็นการเริ่มต้นใหม่ด้วยจิตใจที่เข้มแข็ง ด้วยเหตุนี้ หลายคนจึงเรียกพิธีนี้ว่า การต่อดวงชะตา หรือการสะเดาะเคราะห์ ซึ่งแม้จะไม่ได้มีปรากฏในพระไตรปิฎกโดยตรง แต่ก็ถือเป็นกุศโลบาย หรืออุบายอันชาญฉลาด ที่ช่วยสร้างขวัญและกำลังใจให้กับผู้คน ไม่ว่าจะเป็นบังสกุลเป็น หรือบังสกุลตาย หากเรามองให้ลึกซึ้ง เราจะพบคุณค่าที่แท้จริงซ่อนอยู่หลายประการ ด้านจิตใจ สำหรับผู้ที่ทำพิธีบังสกุลเป็น เมื่อเขารู้สึกเหมือนได้ตายแล้วเกิดใหม่ ย่อมเกิดพลังใจและขวัญกำลังใจที่ดีขึ้น ความวิตกกังวลลดลง ทำให้มีแรงที่จะลุกขึ้นสู้กับปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ในชีวิตได้อย่างมั่นคงขึ้นอีก ด้านสังคม พิธีกรรมเหล่านี้เป็นโอกาสให้ครอบครัว ญาติพี่น้อง และเพื่อนมิตรได้มารวมตัวกันทำบุญ แสดงออกถึงความรัก ความห่วงใย และความเมตตาต่อกัน สร้างความสามัคคี และกระชับสายใยในครอบครัวให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นอีก ด้านธรรมะ ไม่ว่าจะจัดในรูปแบบใด แก่นแท้ของพิธีบังสกุลยังคงชี้กลับไปที่สัจธรรมข้อเดิมของชีวิตคือ ความไม่เที่ยง เป็นการย้ำเตือนว่า เราไม่ควรประมาทในการใช้ชีวิต แม้แต่ลมหายใจเดียว อย่างไรก็ตาม มีสิ่งสำคัญที่เราต้องทำความเข้าใจให้ถูกต้องอย่างยิ่งก็คือ พิธีบังสกุลไม่ได้ทำให้กรรมเก่าหายไป และไม่สามารถยืดอายุขัยที่แท้จริงของคนได้ อายุของคนนั้นจะสั้นหรือยาว ขึ้นอยู่กับกรรมที่ตนเองได้กระทำไว้เป็นสำคัญ พระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างชัดเจนว่า กัมมัสสโกมหิ กัมมะทายาโท ซึ่งแปลว่า เรามีกรรมเป็นของของตน เป็นผู้รับผลของกรรม เราไม่สามารถหนีเงาของกรรมที่เราเคยสร้างไว้ไม่ได้ ไม่ว่าจะทำพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์มากใดก็ตาม หากยังคงสร้างอกุศลกรรมอยู่ ชีวิตก็ย่อมต้องเผชิญกับผลแห่งกรรมนั้น ไม่วันใดก็วันหนึ่ง
แล้วถ้าอยากต่ออายุต่อชะตาชีวิตให้ดีขึ้นอย่างแท้จริง ควรทำอย่างไร คำตอบนั้นไม่ได้อยู่ที่พิธีกรรม แต่อยู่ที่การกระทำในปัจจุบันของเราเองค่ะ สิ่งที่ควรทำคือ การสร้างกรรมดีชุดใหม่ขึ้นมา ซึ่งเป็นเกราะคุ้มกันภัยที่ดีที่สุดได้แก่ การรักษาศีล โดยเฉพาะศีลห้า ให้บริสุทธิ์เป็นพื้นฐานในการดำเนินชีวิต การไม่เบียดเบียนผู้อื่น ถือเป็นการให้ความปลอดภัยแก่สรรพชีวิต ซึ่งเป็นอภัยทานอันยิ่งใหญ่ และย่อมส่งผลให้ชีวิตเราปลอดภัย การให้ทาน ทำทานด้วยจิตเมตตา ไม่หวังผลตอบแทน ช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก การสละออกซึ่งความตระหนี่ เป็นการสร้างบารมีที่สำคัญ การเจริญภาวนา ฝึกสมาธิ วิปัสสนา เพื่อให้จิตใจสงบ มีสติ และเกิดปัญญา สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง และปล่อยวางได้ ความกตัญญู รู้คุณ และตอบแทนคุณบิดามารดา ครูบาอาจารย์ และผู้มีพระคุณ ซึ่งถือเป็นมงคลอันสูงสุดของชีวิต การช่วยเหลือผู้อื่น มีเมตตากรุณาต่อเพื่อนมนุษย์ และสรรพสัตว์ ด้วยความปรารถนาดีอย่างจริงใจ ทั้งหมดนี้ต่างหากคือ การต่อชะตาชีวิตที่แท้จริง เป็นการสร้างบุญกุศลใหม่ ที่จะเป็นพลังงานฝ่ายดี คอยเกื้อหนุนและปกป้องคุ้มครองชีวิตของเรา ให้ดำเนินไปในทางที่ดีงามและเจริญรุ่งเรือง บทสรุป เมื่อเรามองให้ลึกซึ้ง เราจะเห็นว่า บังสุกุลตายคือ การใช้ความตายของผู้อื่น มาเป็นเครื่องเตือนสติ ผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ว่า เราก็ต้องตายเช่นกัน ส่วนบังสุกุลเป็นคือ การใช้สัญลักษณ์ของความตาย มาเป็นเครื่องมือ ให้โอกาสแก่ผู้มีชีวิตได้เริ่มต้นใหม่ ด้วยกำลังใจที่ดี พิธีเหล่านี้เป็นเพียงเปลือกหรืออุบายภายนอก เพื่อปลุกใจ แต่แก่นแท้ที่จะต่ออายุและเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตของเราได้อย่างแท้จริง ก็คือกรรมดีที่เราสร้างขึ้นในปัจจุบันเท่านั้น เพราะชีวิตนี้ไม่แน่นอน และทุกลมหายใจเข้าออก คือของขวัญอันล้ำค่าที่เราได้รับในวันนี้ ถ้าเราใช้ของขวัญชิ้นนี้ไปกับการสร้างความดี ใช้มันไปกับการเจริญเมตตาและปัญญา นั่นแหละค่ะ คือการต่อชะตาชีวิตที่มั่นคงและแท้จริงที่สุดค่ะ